วันนี้เราอยู่ที่หมายเด็ดหมายเดิมครับนี่ เรายังตามล่าปลาช่อนยักษ์ไซส์สองไซส์สามยังไม่สำเร็จครับ วันนี้เลยมาตามล่าใหม่ แต่เปลี่ยนเหยื่อนะครับวันนี้ใช้กระดี่วิ้งเต็มคำครับนี่กระดี่วิ้งสิบกรัม มาไอตัวใหญ่มันต้องชอบสีใหม่ๆแน่ เราใช้ไก่ชนมันได้ตัวเล็กไปลุย ตรงนี้ไม่มีตัวย้ายใหม่ ลุย อยู่โอ้ย อยู่โอ้ย อยู่ โอ้ย อยู่ อยู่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  เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว ตัวใหญ่ด้วย โอ้ โอ้
โอ้ช้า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  อย่าหายลูกด้วย
ร้อย โอ้โห เรียบร้อย กระดี่วิ้งเต็มคอ
ภาพนิ่งด้วยครับ
เรียบร้อย
ด้านข้างมันติดไหม ด้านข้างนี่มันตีหนอนได้ไหมแถวแถวหน้าเนี่ย
ด้านข้าง
ต้องไปตรงไหนที่คุณว่าตรงไหนนะ
แถวหน้าที่ ตรงนั้นตรงโขงหินนะ
ร้อน
เรียบร้อยกระดี่วิ้ง กระดี่วิ้งครับ โอ้
ไอ้กุญแจอยู่ในนั้นไปเปิดดูดิเปิดในกล่อง ในในเออแถบกลาง
กระดี่วิ้ง สิบกรัมเต็มคอครับหนูน
ดู
กระดี่วิ้งเต็มคำครับ สิบกรัม ไซส์ประมาณแปดขีด ไปหาตัวใหม่ สรุปผลงานกระดี่วิ้งเต็มคำวันนี้ก็ได้ตัวเดียวครับ ยังไม่สำเร็จเหมือนเดิมตัวนี้เกือบกิโล ภารกิจของเราก็คือตัว สองสาม โลครับตามต่อไปวันหน้าวันนี้เหนื่อยสองชั่วโมงแล้วไป